สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการรับประทานแอปริคอตค่ะ แอปริคอตทานแล้วทำให้ผิวสวย สามารถลดหุ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณอีกมากมาย ขอเชิญรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องประโยชน์ของการรับประทานแอปปริคอต ข้อที่หนึ่ง เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนัก ข้อที่สอง การรับประทานเป็นประจำจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสและช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ข้อที่สาม ใช้รับประทานเป็นยาบำรุงร่างกายช่วยในการฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ ต่อต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคป้องกันหวัด ข้อที่ห้า ช่วยรักษาระดับความสมดุลของอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย ข้อที่หก ช่วยป้องกันมะเร็งได้ และเมล็ดยังมีวิตามิน บี สิบเจ็ด ซึ่งเชื่อว่ามีคุณสมบัติในการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็ง ข้อเจ็ด ช่วยป้องกันความเสื่อมทางสมอง ข้อที่แปด ช่วยรักษาภาวะโลหิตจาง และช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ข้อที่เก้า ช่วยบำรุงหัวใจควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ และช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อที่สิบ ช่วยควบคุมความดันโลหิต ข้อที่สิบเอ็ด ช่วยลดระดับไขมันเลว หรือ แอล ดี แอล ข้อที่สิบสอง ช่วยควบคุมโรคหอบหืด และวัณโรค รวมทั้งโรคหลอดลมอักเสบ ข้อที่สิบสาม ช่วยบำรุงรักษาสายตาชะลอความเสื่อมของเลนตา และช่วยป้องกันโรคต้อกระจก ข้อที่สิบสี่ ช่วยในการย่อยอาหารช่วยในการขับถ่ายช่วยป้องกันท้องผูก ข้อควรระวังในการรับประทาน ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะในเมล็ดมีสารอะมิดาริน ถ้ารับประทานมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะ และนอน ไม่หลับกระหายน้ำง่วงซึมหงุดหงิดปวดคอ และกล้ามเนื้อ และความดันโลหิตอาจลดลงได้ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีบาย